ก้นเก็บหน่อไม้แล้วก้นเก็บหน่อไม้
ใส่ยัง
หน่อไม้เก็บขี้ยางแล้ววันนี้ เนี่ยเดินทาง จากนี้ไปก็ประมาณ2 โล 2 กิโลไปเก็บขี้ยาง หาหน่อไม้ ดูท่าทางฝนอย่างนี้ดูหน่อไม้จะขึ้นนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กับระหว่างทาง ครับนี่ระหว่างทางอันนี้ปลาโกงกลางกับปลาโกงกลางสวนปาล์ม เดินจากบ้านมา2 กิโล บ้านหมู่บ้านตรงจีเล็กไปครับ แต่ก็หลายวันเลยครับไม่ได้มา สวนยางหลายวันเลย ก็เข้าไปเลยวันหน้าว่า ขี้ยางหมดแล้วเลยจ้า
หมดเลยที่อย่าง
อ๋อ
รถที่อย่าง ไปนั่นไป
โอ้โหเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม โดนมาแล้วนะครับ ขี้ยางโดนมาแล้ว โดน หลักมาแล้วแล้วนะครับโอ้โห ยำหมด ตั้งไม่ได้เลย หมดเลยหมดเลยเววับเลยนี่
ไปอย่างนี้
เววับเลยขี้ยางนะครับ
เก็บมาของ
โจรกับหมาก วันเดียวครับจูนหมดเลยนะครับขี้ยางโอ้โหที่บ้านรางนะครับ หมดเลย ไหวได้ไม่ได้เลยนะครับไหวได้ไม่ได้เลย ขี้ยางเก็บมากองไว้ที่มาเอาไว้โดนหลักมันเลย โอ้โจรกับหมาก เฮ้ยเดี๋ยวไปหาหน่อไม้เรา สวัสดีตอนเย็นๆแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้คน ตกหลายวันนะครับก็เข้ามาจ้วน ยางมาแล่ยางนะครับ มาแล่ขี้ยางเท เก็บไว้วันก่อน โดนซิวมาแล้วนะครับท่านผู้ชมโดนซิวหมด เก็บไว้ไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ผมมาหาหน่อไม้ครับ หาหน่อไม้ เอาหนึ่งหน่อนะครับ แล้วจ้องนอเลยครับเดี๋ยวไปหา แต่ริม กลองเหลานะครับ หน่อไม้ป่านะครับโอ้เสียงน้ำ โอ้ยบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศ เสียงเนี่ยครับ ริมคลองเสียงริมห้วยนะครับ ท่านผู้ชมเลยโอ้โหชอบบรรยากาศนะครับ โอ้โหตอนนี้โน่ใหญ่เลยนะครับ โน่ใหญ่เลยครับท่านผู้ชม โน่ใหญ่เลย โอ้ย ว้าย โน่ใหญ่เลยครับ สามเท่เลย โอ้เดี๋ยวไปล้างก่อน คนตกหน่อยาวนะครับหน่อยาวเลยนะครับท่านผู้ชม หน่อยาวเลยแหละโอ้โหฝนตกหลายวัน เดี๋ยวเราไปล้างมือ เดี๋ยวผม พาท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมเข้าสวน แต่ขี้กลัว คนอย่างนี้ขี้กลาดงูนะครับ ริมห้วยกับ น้ำแรง จุกครับ เจอแล้วแล้ว คนตกวันนี้เจอแล้วแล้วนะครับโอ้ นอกแล้ววันนี้นอกแล้ว นอกแล้ว โอ้โห หน่อไม้อามามเป้นะครับ หน่อไม้อามเป้ ผมเทพอันนี้ว่า ตายลึกๆเลย อีกแล้ว สามเตนอเลยครับ โอ้ยบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศสุดยอดสุดฟินเลย มีไหมมีไหม มีไหมมีไหม มี เจออีกนอแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปเลย นะครับเจออีกนอแล้วนอ โอ้ได้หลายนอเลยครับท่านผู้ชมได้หลายนอเลยเดี๋ยวเข้าไปเลยอีกนอแล้วไป นะครับได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับเป็นบันรังนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม หลายนอ ก็โอเคครับนี่โอเคเลย หมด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 โอ้หมดกับก็เนี่ย เก็บที่ยางเหลาใส่ถุงก่อน เดี๋ยวไป นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้มา พอประมาณนะครับโอ้โหฝนตกตกนอยาวๆเป้นะครับท่านผู้ชม นอยาวๆเป้นะครับ เก็บหน่อไม้ ปอกเลยแล้วครับมันคันครับหน่อไม้นี่มันคัน ปอกเดี๋ยวป่ากับยากับป่าลบยาก ป่าลบยาก ปอก กับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนี่มันคันนะครับหน่อไม้พวกนี้มันจะคันต้องระวังให้ดีมันจะคันไปทั้งตัวเลยแหละต้อง มันคาย กับได้เยอะแยะครับพอจะได้ ครับพอจะได้เดี๋ยวเนี่ยก็เดี๋ยวกำลังลิด ปอกเปลือกก่อนนะ
อ๋อ ใส่มันเดี๋ยว
ปอกเปลือกอย่างประเทศนะครับนี่แกเลยครับโอ้ นี่ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเอาไปต้มนะครับเอาไปต้มตำน้ำจุบตำน้ำจุบ เอาหน่อไม้ไปตำน้ำจุบโอ้โหผมเลยก็กินร้อยนะครับหน่อไม้นี่กินร้อย ตำน้ำจุบกับปลายางโอ้โหได้ เลยนะครับ หลังจาก ฝนตกหลายวันนะครับท่านผู้ชม ฝนตกหลายวันก็ หน่อไม้ก็หอกขึ้นนำช่วงเร็วเลยครับท่านผู้ชมพบได้หลายหน่อวันนี้ ได้หลายหน่อนะครับเนี่ยกำลังลิดอยู่กับกำลังปอกอยู่ป่าหมด ป่าไม่ได้ กับ ยัง นี่ครับกำลังปอกกำลังลิดอยู่นะครับ ปอกลิดอยู่ เอาไปต้มจุ่มตำน้ำจุบนะโหร้อยนี่ครับร้อยมากๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามชมกันนะครับเดี๋ยวป่าเทศแล้วก็เราไปล้างเดี๋ยวก็ต้มนะครับ ต้มไม่ทุกแล้วก็ เอามากินกับน้ำจุบ สุดยอดนะครับปลาจดๆไม่ต้องแรงตึงเลยครับท่านผู้ชม นี่โยติ บานรางเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปใส่รถ ได้แล้วนะครับหน่อไม้เอาไปต้ม จุ่มตำน้ำชุบ กี่อย่างทั้งหน่อไม้แล้วครบมาแล้ววันนี้ โอเค เดี๋ยวกลับเดินทางกลับนะครับ
เจาะเลยเดี๋ยวนี้
ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่หน่อไม้ก็พอใช้ได้นะครับ นี่ครับไอ้ท่านผู้ชมเลย นี่ครับ โอ้เดี๋ยวเอาไปต้มนะครับเอาไปต้ม ก็ต้มตำน้ำชุบนะครับ สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม นี่ตอนนี้อยู่หน้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไปไว้ในครัว